สวัสดีครับ พบกับ All Play Studio นะครับ นี้เราจะมา เล่น LuLu Land นะครับ แต่เราเล่นไปแล้ว แต่บังเอิญวันนี้มันมีกิจกรรมมาใหม่ครับ เล่นส่งได้ถึงวันที่ 3 มกรานะครับ ปีหน้า ก็คือ Social Challenge 5 ครับ เขาให้เราหาตัวนี้ครับ ชื่อนี่ตัวนี้เลยนี่ ชื่อโมนิก้านะครับ โอเคครับ เราก็เข้าผมเข้ามาละ เดี๋ยวผมจะพาวิ่งไปเลย ผมไปหาเจอมาละ อึ๊บ ก็เนี่ยครับลงมาเลยครับ อันนี้สำหรับเพื่อนๆที่ เล่นแผนที่นี้ไปแล้วนะ คือเราไม่ทำ quest เลย เรามาเพื่อถ่ายรูป ครับกระโดดไปทางบ่อเลยครับ ถ้าเพื่อนคนไหนยังไม่ได้เล่นแบบนี้ก็มีคลิปผมย้อนหลังไปดูได้นะครับ กระโดดขึ้นมานี้เลย นี่ครับโมนิก้า ถ่ายยังไงเนี่ยเขายืนขวางกันเนี่ย ยังงง กดชื่อด้วย แค่อยากเห็นทั้งตัวนะ นี่ครับตัวก็อยู่ตรงนี้นะ โอเคครับ ผมก็จะ screenshot เขาขึ้นมา ถ่ายชื่อไปด้วยเลย เพราะเราไม่พลาดเด้อ เราก็มากดเลยครับ File it screenshot Twitter ให้เห็นเลยครับโมนิก้าชัดๆ กด reply แล้วเราก็กด view ทวีตเราเนาะ copy link มา submit กด verify now แต่ตรง verify now ไม่ต้องตกใจนะครับ ตอนนี้มันไม่ขึ้นนะ ยังไงก็เป็นทุกคนกดไปก็ไม่ขึ้น แต่ก็กดไปก่อนนะฮะเผื่อระบบมันเข้าแต่ว่าแค่มันไม่ขึ้นแถบไม่ใช่ โอเคครับ นี่ก็เป็นอันจบของ Social Challenge 5 นะครับ ถ้าเกิด Challenge อื่นเนี่ย 4 3 2 1 ดูคลิปย้อนหลังเก่าได้นะ ตามแบบที่ผมเล่นแล้วผมถ่ายรูปในคลิปเดียวกัน ยังไงวันนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่อง All Play Studio ด้วยนะครับ